ดูคลิปไปหลายคลิปแล้วนะพอเริ่มมีทักษะแล้ววันนี้คลิปนี้ก็จะเร็วๆนะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งถ้าวาดตามครูทันเนาะ ก็ถือว่า สวัสดีทุกคน เจอกันอีกครั้งแล้วนะคะช่วงนี้ครูภรไม่ค่อยมีเวลา มาอัพคลิปเท่าไหร่เลย วันนี้ก็จะมาจัดการกับเรื่องค้างคาใจนะคะก็คือคอมเมนต์ที่ทุกๆคน ขอให้วาดรูป โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะในช่วงนี้ วันนี้ครูภรก็เลยมาจัดการก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ ตัวละครนะคะที่ขอมา ก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดละกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะคุณครูก็จะวาดแบบวาดไปเลยเนาะ ครั้งนี้ก็จะไม่ได้แบบสอนทีละขั้นตอนนะคะ ถ้าใครอยากวาดตามเป็นตัวละครที่เราชอบ เราก็ กดหยุดภาพแล้วก็วาดดูทีละขั้นตอน นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่ง เรื่องนี้ครูภรไม่ได้ดูนะแต่ตัวละครก็เท่ดีเหมือนกัน ก็จะวาดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตา คิ้ว เวลาวาดก็ พยายามดูรูปทรงของเขาแล้วก็ดูว่า เขาอยู่ตรงไหนนะคะก็ยังเป็นน้ำหนักอ่อนๆ ก็คล้ายๆของที่ครูเคยสอนนะคะก็คือเรา จะขึ้นตา จมูกปากอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วก็มาล้อมโครงหน้าใหม่ หาระดับของหู อันนี้เขาจะมีโพกหัวด้วย ยังดูไม่ออกใช่ไหมคะว่าเป็นใคร ก็เป็น ตัวละครตัวหนึ่งที่มีคอมเมนต์ขอมานะ ทั้งหมดของที่จะวาดวันนี้ก็คือตามคอมเมนต์เลย โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ถ้า วันนี้คุณครูวาดไม่ครบ ก็จะเป็นวาดต่อในคลิปหน้านะคะ 1 2 3อาจจะวาดแบบเร็วๆหน่อยหนึ่งนะ ส่วนคนที่ขอเรื่องระบายสีก็ รอก่อนนะ ทำคลิประบายสีไม่ใช่ง่ายๆเลย เรียกอะไรผมพระเอกผมนางเอก มีคนเคยบอกครูนะอันนี้ผมอันนี้เด้งเด้งแบบนี้คือเด้งพระเอกนางเอก ผมเด้งของตัวเอกนั่นเอง โอเค ช่วย ตามคำขอนะคะ พอดูออกอย่างคุณครูจะเน้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าครูสอนทีละขั้นด้วยนี่ก็ คลิปยาวเป็นกิโลเลย ช่วงนี้โอ้โห รถติดแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าโรงเรียนเปิดกันครบแล้ว เปิดทุกวัน ก็ถ้ามีเวลาก็แวะมาวาดรูปกันนะคะ ในคลิปของครูเนี่ย เปิด ดูได้หลายๆครั้งนะ มาวาดรูปกัน โอ้คลิปเนซึโกะครูนี่คนดูเยอะมาก แล้วก็ จำนวนนาทีก็เยอะด้วย แล้วก็มีคนส่งรูปวาด มาให้ครูดูด้วยนะคะ ว่าวาดได้ วาดแล้วดี วาดตามได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนซึโกะเนี่ย เป็นภาพวาดหน้าตรง แล้วก็น่ารักด้วย เป็นภาพผู้หญิง ก็เลยมีคน ชอบเยอะ ตาเขาเป็นแบบนี้เนาะ มี มาดูคิ้วอีกที เมื่อกี้วาดไว้แล้วแหละ แต่ว่ามาเช็คอีกทีก็ อาจจะมีการขยับการเคลื่อน เพื่อให้ตรงกับ เป้าหมายมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูลบเส้นโครงสร้างก่อน จมูก ปาก ยิ้มมุมปากงอขึ้นด้านบนด้วยนะ ยกขึ้น กดลงนิดๆนะนั่นติดนิสัยสอนเนาะ จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ ทั้งกี่ตัว นะไอเดียนี้ก็มาจาก นักเรียนนะคะ ว่าครูไม่วาดไปเลยเยอะๆทีเดียว ครูบอกครูวาดไม่ไหวหรอกมันเยอะไป เด็กหันมาบอกว่าไหวสิครู กำลังใจมาเต็มเลย บอกว่าครูไหว ครูบอกครูไม่ไหว อย่างนี้ครูคิดว่าครูก็น่าจะไม่ได้ไหวทั้งหมดนะ เพราะเด็กอาจจะไม่รู้ว่า มันเยอะแค่ไหน <laughs> เอาเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ต่อคราวหน้านะ ถ้าอันไหนที่ ยังไม่ได้ทำคราวนี้ ผมน่ารักเชียว เจอรูปแรกก็ยากเลย สังเกต เอาดูนะคะว่า เขายาวแค่ไหนอย่างเงี้ย หยุดตรงหว่างคิ้วเนี่ยเราติ๊กไว้ก่อนได้เลย ไม่ได้แรงเงาให้ดูนะคะงานนี้ อาจจะ เก็บไว้ลงสีให้ดูดีไหม นะเพราะถ้าแรงเงาแล้วมันก็จะดำคราวที่แล้วบอกว่า ตอนที่ทำคลิปสอนวาดมิโดริยะเนี่ยว่าจะ ทำคลิประบายสีไม้ปรากฏว่ามัน ค่อนข้างจะดำ ครูก็เลย ไม่กล้าระบายสีเนื้อเลยกลัวสีเนื้อจะดำ ก็เลยปล่อยไว้ก่อน ตั้งท่าหลายทีแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำ มันดำอ่ะเพราะว่าวันนั้นก็ไม่ยั้งเลยนะตรงผมเนี่ย อัดดำเข้มเลย ถ้าเกิดว่าเราสีเนื้อไปลงทับเนี่ยอาจจะแบบเป็นเรื่องได้เพราะจริงๆแล้วสีดำเนี่ย ถ้าตามลำดับการลงสีไม้แล้วเนี่ยมันต้องลงที่หลังไง ฉะนั้นครูก็เป็นคลิปสอนแรงเงาใช่ไหมแล้วก็อาจจะมาลักไก่ มาลงสีไม้ที่หลังปรากฏว่ามันค่อนข้างจะสกปรก น่าจะไม่รอดนะคะ ก็เลยก็คลิปลงสีไม้นี่ก็จะทำที่หลังแล้วกันอยากจะให้ เรียนรู้ในสิ่งดีๆนะคะไม่ใช่ไปลงดำก่อนแล้วก็ มาลงสีเนื้อทับเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ผิด อันนี้โค้งๆนะเป็นผ้าโพกหัว อันนี้มีโลโก้อะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออกแต่ใส่ไปก่อน mark ไว้ก่อน mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ ผมใช่ไหมไม่ใช่กลีบกระเทียม ไปว่าน้องอีกแล้ว นิสัยไม่ดีคอจักหน่อย ช่วงนี้คงได้เจอเพื่อนๆกันครบแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีคนบ่นว่าเรียนวันเว้นวันมันก็ดีนะครู ตอนนี้จะมาเรียนทุกวันก็ไม่คุ้นและไม่อยากเรียนทุกวันเลย อยากเรียนวันเว้นวัน เหมือนกับเวลาเราปิดเทอมนานๆใช่ไหมเราก็ บอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมนะ พอแบบ ใกล้ๆวันเปิดเทอมโอ๊ยไม่อยากเปิดเทอมเลยไม่อยากไปโรงเรียนเลย เป็นไหม ตอนเริ่มปิดเทอมใหม่ๆโอ้อยากไปโรงเรียนอยากเจอเพื่อนจัง คือเวลาเราทำอะไรไปนานๆเราก็จะชินพอชินปุ๊บพอเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็รู้สึก หวงแหน ผ้าคลุมนะคะ อันนี้ก็ มีคล้ายๆเข็มกลัด ผ้าคลุมนี้ถ้าจริงๆแล้วเป็นสีเข้ม เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว นะอ่ะตัวต่อไปเลย ให้ลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะคุณว่าคุณครูวาดใคร ก็จะวาดแบบเบาๆเนาะ วาดระดับตาก่อน ตาชี้ขึ้นด้วย ลูกตาเล็กๆลูกตาดำนี่เล็กๆคนนี้ หน้าเฉยๆรูจมูกมีจุด2จุดเดี๋ยวลบเส้นโครงสร้างออกก่อน หู นั่งเบาๆนะคะ ไม่มีอะไรปลอดภัยไปกว่าการร่างเบาๆอีกแล้วค่ะนักเรียนขา เพราะว่าไม่ว่าเราจะร่างภาพเพื่อระบายสี หรือร่างภาพเพื่อแรงเงาล้วนแล้วแต่ต้องเบาๆนะคะไม่รู้จะเอาเส้นเข้มๆไปทำไมเนาะ ตอนหลังเสร็จแล้วค่อย พอร่างได้พอสมควรแล้วใช้การตัดเส้นเอานะคะ อย่าไปคิดว่าการร่างเส้นเข้มๆแล้วแบบไม่ต้องมาตัดเส้นอีกทีอะไรเงี้ยมันจะ รวดเร็วแต่จริงๆแล้วมันจะช้ากว่ามากเลยถ้าเราร่างเข้มๆแล้วก็ผิดแล้วก็ลบ แล้วก็หัวร้อน <laughs> ยิ่งลบมากยิ่งหัวร้อน แล้วก็พยายาม อย่ามองใกล้เกินไป นะคะอย่าเอาหน้าติดกระดาษเกินไปนะการเอาหน้าติดกระดาษเกินไปเนี่ย จะ ทำให้เรา มองเห็นแต่จุดนั้นๆอย่างเช่นสมมติทำคิ้ว แล้วเฉียงไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยไอเฉียงไม่ได้สักทีมันอาจจะได้ไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าหน้าเราใกล้เกินไป หน้าเราใกล้กระดานใกล้กระดาษเกินไปเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เห็นภาพรวมไง ที่ต้องมองเห็นภาพรวม ด้วยตาคนนี้เล็กจัง ต้องระวังเรื่องระดับตาด้วยนะ มันคือเส้นมันคือเส้น มันไม่ใช่ตา ใช่ไหมจำได้ไหมที่คุณครูเคยสอนในคลิป ไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็น คลิปสอนวาด หน้าของเอเลนเยเกอร์ ว่าเราอย่า ไปกลัว ว่ามัน คือ ตาคือมือคืออะไรให้เราคิดว่ามันเป็นเส้น <laughs> เราจะได้ลดความเกร็ง มันคือเส้นมันคือเส้น นอกจากเฉียงแล้วก็ดูรอยว่ามัน อยู่ประมาณไหนของคิ้วด้วยนะ เราดูสองอย่างเวลาเราจะลากเส้นเส้นหนึ่งเนี่ย ดูว่า มันไปจิ้มตรงไหนเนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มตรงตาอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้มันเหลือเท่าไหร่ให้ดูข้างๆมันด้วย แล้วตัวมันอะผอมๆหรือว่าอ้วนๆอย่างนี้ผอมใช่ไหม อันนี้อ้วนกว่าอะไรเงี้ยเราก็เปรียบเทียบเอา นี่ครูกำลังเริ่มเก็บให้มันเหมือนขึ้นนะคะตอนแรกมันอาจจะยัง ไม่เหมือนมากเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นบางคนอาจจะหัวร้อนแล้วก็โอ้วาดไม่เหมือนเลยแต่เราสามารถ ที่จะ กระชับพื้นที่ ทำเป็นการชุมนุมประท้วงเลยให้มัน ใกล้เคียง กับสิ่งที่เราจะวาดได้อีกนะคะ โดยอาศัยเส้นที่เรา วาดไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เข้าใกล้ขึ้นไปอีก จึงดินสอเริ่มทู่แล้ว มันอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคือครูล็อกทิศทางไว้แล้วแหละ แล้วครูก็มาใส่รายละเอียด ตัวที่สองแล้วนะตัวละครตัวที่สอง อันนี้จากเรื่องอะไร ในเรื่องนี้ครูได้ดู เขียนคอมเมนต์กันมาดูแล้วกัน นะคะ โอ้ยเหมือนแล้วเนาะ ตอนแรกมันแบบดูไม่เหมือนเลยนะ เนี่ยเส้นไหนไม่ใช่เราก็ไม่เอา เราจะมารู้ตอนที่เราแบบ รู้สึกว่า มันต้องหุบกว่านี้มันต้องกว้างกว่านี้อะไรเงี้ย ก็ เส้นที่ผิดเนี่ยมันจะบอกเรา ฝึกวาดบ่อยๆนะคะฝึกวาดเยอะๆเป็นการฝึกสมาธิด้วย นะ ทำให้ตัวเองมีทักษะด้วยโหคนวาดรูปเป็นเท่จะตาย ก็มีประโยชน์กับตัวเองด้วยแหละ เวลาเราวาดเสร็จเราก็ภูมิใจ นะใส่รายละเอียดเพิ่มนะ นี่ครูก็ยังใช้ดินสอ 4B ในการร่างนะคะ แต่ แนะนำว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเอาไปวาดเองเนี่ยควรใช้ HB นะหรือไม่ก็ 2B นะ ในการร่างก็พอนะเพราะว่ามันจะดำไปแล้วยิ่งหัวร้อนๆอยู่ด้วย นะพอดำๆลบไม่ออกก็ยิ่ง หงุดหงิดใหญ่เลย นะแล้วงานจะสกปรกนะนี่คุณครู เป็นคนมือเบารู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าวาดบ่อย ถ้าเกิดว่าใช้ดินสอสีอ่อนเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปมานักเรียนดูไม่รู้เรื่องเพราะมันจะอ่อนมากเลย เหมือนไหลไม่เท่ากันนะ จริง เอาลงมาหน่อย บอกแล้วไงว่าให้ดูสองอย่าง คือดูตัวมันเองกับดูรอบข้างด้วย อย่างตัวมันเองอย่างถ้าเราไม่ได้ดูรอบข้างเราก็จะวาดไปเรื่อยเปื่อยเช่นเอามาเอาแขนไม่เท่ากันเอาขายาวไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ให้เราดูด้วยว่าเวลาจะวาดขาเนี่ยเอ๊ะขาข้างนู้นมันเป็นยังไงมันไปถึงไหนอะไรเงี้ย ผมข้างนี้มันเป็นยังไงตาข้างอีกข้างหนึ่งมันเป็นยังไงนอกจากรูปทรงของตาแต่ละข้างแล้วเนี่ย เสร็จอีกตัวแล้ว ว่าจะไม่แรงเงาน้อยว่าจะไม่แรงเงา ตัวนี้มันจะมีแบบคล้ายๆปาน ไม่อยากใส่เยอะเลย เผื่อไว้ลงสี คราวแล้วก็ใส่เยอะซะจนลงสีไม่ได้นะ ตัวที่สอง วาดเสร็จเอาสัก40 นาทีแล้วกันเนาะว่าจะวาดได้กี่ตัว อันนี้ใครขอมากดไลค์ให้ครูมารับผิดชอบด้วยนะ งั้นขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ ดูคลิปครูนะคะบางคนก็ดูหลายรอบเลย ช่วยแชร์ด้วยก็ดีนะ เนาะ ใครที่วันนี้คุณครูวาดรูปให้แล้วช่วยแชร์ให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีวาดเร็วๆสำหรับคนที่มีทักษะอยู่แล้วนะหรือว่าคนที่ดูคลิปครูไปหลายคลิปแล้ว แต่เนซึโกะทันจิโร่ วาดใครไปมั่งแล้วเนี่ยมิโดริยะลูฟี่ แอตโทโฟ โอเค เฮเลนเยเกอร์อย่างนี้ ดูคลิปไปหลายคลิปแล้วนะพอเริ่มมีทักษะแล้ววันนี้คลิปนี้ก็จะเร็วๆนะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งถ้าวาดตามครูทันเนาะ ก็ถือว่า สุดยอดไปเลย เรา สำเร็จวิชาไปอีกขั้นแล้ว ขอแสดงความดีใจด้วย ห่วงไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเลยเถิด บางทีขี้เกียจนะ บางทีเราคิดว่าเราจะผ่านมันไปได้โดยที่เรา กะเก่งอะไรเงี้ย ครูลองมาแล้ว มัน ไม่ค่อยได้ ควรจะรอบคอบจะดีกว่า เนี่ยครูขึ้นโครงไว้ก่อน มันจะดีกว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนครูก็จะวาดไปเลยเรื่อยเปื่อย จิ้ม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 อ้าวเลยเถิดหัวเบี้ยวเงี้ย มันก็ประจำ ประสบการณ์เยอะไงคะ ผิดมาเยอะ อันนี้ ใครหนอ ใครรู้ พิมพ์บอกด้วย ครูจะไม่บอกนะว่าครูวาดใครมั่ง ดีไหม โอ้ ชู นะใครอยากจะแบบ วาดแบบละเอียดละเอียดก็ไปหยุดภาพนะคะ ทำตามครูทีละขั้นตอนนะ เพราะครั้งนี้ครูจะ วาดค่อนข้างเร็ว ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะ วาดตามคำขอไม่ครบนะ เพราะขอกันมาเยอะเหลือเกิน ก็ดีนะคะ แสดงว่ามีคน สนใจ อยาก ที่จะให้วาดการ์ตูนที่ตัวเองชอบนะ นี่คือใคร ดูสองอย่างนะ ดู แบบน้ำตาลแล้วดูว่า มันอยู่ในระดับเดียวกันไหม ดูข้างๆด้วย เดี๋ยวเลยเถิดอย่างที่ครูบอก แต่มานั่งลบกันอีก ตาอ้วนๆ เป็นตาล่าง งอเข้ามา ตรงนี้จะเข้มๆหน่อย น่าจะกวนๆนิดนึง มีปากความหนาด้วย แต่ว่าเบาๆ อันนี้หน้านี่ใกล้ปากมาก สไตล์การ์ตูนของเขาเป็นอย่างนี้ นะคุณครูจะติ๊กไว้ก่อนเลยว่ามันประมาณนี้ คางก็ยาวๆ คางยาวๆ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็รูปหน้าก็ประมาณนี้ ในรูปหน้าใหม่มาแล้วค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ ผมนะ อันนี้ไม่ใช่แล้วลบก่อน วาดผมต่อนะ นี่คือ อิจิโกะใช่ไหม จาก เมื่อก่อนครูชอบเรียกเรื่องนี้ว่าเทพมรณะจ๊ะ <laughs> จริงๆมันคือมรณะอย่างเดียวไม่มีนะจ๊ะนะ เคยดูเรื่องนี้อยู่ ช่วงหนึ่งเลยแหละ ตอนนั้นก็ดูจน ยังไม่มีตอนใหม่ก็เลยเลิกดูไป ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปดูอีกเลย ถึงตอนไหนเราก็ไม่รู้ สนุกดีนะ ต้องไปรื้อฟื้นหน่อยนะ เทพมรณะจ๊ะ มีนักเรียนแนะนำให้ดูไฮคิว ยังไม่มีเวลาดูเลยแต่อยากดูนะ ประมาณว่าแบบกีฬานี่แนวกีฬาครูก็ชอบ แนวอาหารครูก็ชอบนะ โซมะนี่ครูก็ดู เอาจริงว่าครูติดเลยแหละโซมะเนี่ย ไม่ได้ติด <laughs> เพราะว่า service เยอะนะจ๊ะ แต่ภาพมันก็สวยจริง อาหารมันน่ากินมากเลย เอาวาดอิจิโกะแล้วไปโซมะนะ มัวมาก ไม่มีใครขอให้ครูวาดโซมะเลย ขอเองได้ไหม วาดยูกิฮิระโซมะให้หน่อยค่ะ คุณครูขา อ๋อ ได้จ้ะนักเรียน นี่เมื่อกี้ครูภรปลอมตัว นักเรียนบอกอยากวาดอะไรก็วาดสิครู ชึบ ชึบ จากเทพมรณะจะ ไม่จะ เทพมรณะเฉยๆ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งตัว เอาเฮียอิจิโกะเธอไปหน่อย เฮียอิจิโกะไหลกว้างกินพื้นที่ ยิ่งไม่มีที่จะวาดอยู่ วันนี้ต้องวาดหลายตัวนะ